สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ประเด็นที่เราจะคุยก็เรียกว่าเป็นการคุยนอกสถานที่จากการมาเยี่ยมเยือน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับซึ่งเราจะมีคุยในเรื่องของภาพองค์รวมที่มาของอดีตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับแล้วก็ตอนที่2ที่ได้ผ่านไปเราจะคุยเรื่องของปัจจุบันแน่นอนนะครับว่าปัจจุบันจะเห็นว่าพัฒนาการจากอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายหลายอย่างแต่บริบทของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับแน่นอนว่า อนาคตของราชภัฏเชียงรายเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆไม่ได้เรียกว่าวันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนานะครับก็เรียกว่าเป็นภาพอนาคตในการที่จะก้าวกระโดดของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับแขกรับเชิญในวันนี้ได้แก่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศรชัย มุ่งไธสงนะครับซึ่งท่านดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเราได้มีการคุยกัน2ตอนครับตอนแรกเรื่องของภาพองค์รวมเรื่องของการบริหารจัดการในเชิงของโครงสร้างองค์กร แล้วก็ภาพที่2เนี่ยในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีพัฒนาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ยเรียกว่าพัฒนาการเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่วันนี้นะครับบริบทของโลกเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงช้า มันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดแบบนี้แสดงว่าการที่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงเนี่ย ต้องมีเรียกว่าก้าวกระโดดเยอะแยะแน่นอนเนี่ยไม่ทราบว่าท่านอธิการมองอนาคตที่จะเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างไรบ้างครับ
ครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงในสังคมบริบทของประเทศไทยก่อน
ครับครับ
ครับประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
ครับ
รวมไปถึงจังหวัดเชียงรายของเรานะครับอย่างเชียงรายเนี่ยตอนนี้พยายามจะสร้างเมืองให้เป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์สังคมสร้างสรรค์
ครับ อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักศึกษาของเราที่มาเรียนกับมหาวิทยาลัยคือนักศึกษาในท้องถิ่น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่รองรับตรงนี้เลยก็เป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยในด้านวิชาการของเราและด้านวิชาชีพเนี่ยเราต้องสร้างบัณฑิตให้เป็นคนที่มีศักยภาพด้าน
ครับ อืม ครับ
การไป ดำรงเรื่องของสังคมให้เกิดความสร้างสรรค์ได้
ครับ
ครับอันที่สองคือเศรษฐกิจทำอย่างไรเขาจะใช้องค์ความรู้ไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็สร้างสรรค์เศรษฐกิจให้มีมูลค่าเพิ่มได้
ครับ ครับครับ
อันที่สามก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งทุกปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะเชียงรายเป็นเรื่องใหญ่ครับดังนั้นเนี่ยเด็กต้องมีองค์ความรู้ในการที่จะไปอย่างน้อยไป
โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลย
convince ไปสร้างความตระหนักให้กับสังคมได้รับรู้ว่าสิ่งแวดล้อมของเรามันเป็นพิษแต่จะแก้ไขและป้องกันอย่างไร
อืม ครับ ครับ ครับ
อันที่สองจะสร้างนวัตกรรมอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะมาแก้ไขป้องกันไม่เกิดมลพิษขึ้นมานะครับอันที่สามก็คือเป็นการสร้าง
ครับ ครับ ครับ
สิ่งแวดล้อมให้มีความยั่งยืนให้ถึง SDG ได้อย่างไรตรงนี้แหละครับมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ
อืม ครับ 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 ทั้งสามภาพเนี่ยแน่นอนว่า คือแนวคิดที่จะเกิดขึ้นแล้วเรามันจะมีวางแผนเป็นปฏิบัติการในเรื่องของแนวคิดนี้ยังไงบ้างไหมครับ
การวางแผนเนี่ยพอเราตั้งโจทย์ขึ้นมาว่า
ครับครับ
บัณฑิตของเราจะมีหน้าตาอย่างไรเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราจะต้องออกแบบก็คือหนึ่งเรื่องของหลักสูตรที่จะมารองรับ
ครับ ครับ
บัณฑิตของเราในปัจจุบันต้องเปลี่ยนไปด้วยจะให้มันเหมือนเป็นสมัยวิทยาลัยครูหรือสถาบันราชภัฏไม่ได้แล้ว
ครับ ความถี่ของหลักสูตรก็ต้องเร็วขึ้นใช่ไหมครับการเปลี่ยนแปลง
ปกติรอบวงจะเป็น5ปีต่อรอบครับแต่เราเนี่ยในฐานะมหาวิทยาลัยผมไม่ปล่อยให้ยาวนานขนาดนั้น
เพราะมันเปลี่ยนได้ทุกปีเลยใช่ไหมครับ
มันเปลี่ยนได้ทุกปี
คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนตลอดรวดเร็ว
ถูกต้องครับปัจจุบันเนี่ยเราเน้นเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
การที่ทำงานในระหว่างที่เรียนได้
ครับ
แล้วก็การใช้ AI เข้ามา
ครับ
ดังนั้น3ส่วนเนี่ยครับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เข้ามาปรับหลักสูตรดังนั้นทุกหลักสูตรทุกคณะทุกวิชาเนี่ยจะต้องมีการออกแบบแผนการเรียนใหม่เช่นเป็นหลักสูตรร่วมผลิตอย่างท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยต้อง
ครับ อืมอืม
ร่วมผลิตกับเครือกตธานี
ไม่ใช่ฝ่ายมหาลัยคิดอย่างเดียวแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ
ต้องดึงผู้มีส่วนร่วมในธุรกิจนั้นๆเข้ามานั่งคุยด้วย
ผู้ประกอบการเข้ามาเลยมานั่งคุยมาตั้งแต่ออกแบบหลักสูตรร่วมกัน
เอ อ ครับ ครับ
ออกแบบหลักสูตรแล้วมาเป็นอาจารย์ผู้สอน
ครับ
แล้วก็ส่งนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพฝังตัวเลย
หมายถึงอาจารย์ไม่ใช่สอนอย่างเดียวแล้วจะต้องมี
ใช่ครับ
ผู้มีส่วนร่วมภาคเอกชนที่เกี่ยวธุรกิจนั้น
ถูกต้อง
มาเป็นตัวแทนให้องค์ความรู้จากประสบการณ์ของเขาด้วย
ถูกต้องครับแล้วอาจารย์เองก็ต้องเรียนรู้ควบคู่ไปกับการดูแลนักศึกษาไปด้วย
ไม่ใช่นักศึกษาเรียนอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ
อาจารย์เรียนคู่กับนักศึกษาไปด้วยเรียกว่าเพิ่ม
ครูและนักศึกษาไปเลย
ภาพที่
ใช่ครับ
วงกว้างมากขึ้น
ครับประเด็นที่2เนี่ยเชียงรายเราจะเติมอะไรให้กับบัณฑิตนะครับนอกจากเรื่องของวิชาชีพนะครับร่วมกับสถานประกอบการแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะต้องเติมเรื่องการสื่อสารนานาชาติ
โอ้การศึกษาสำคัญ
ใช่การสื่อสารนานาชาติภาษาอังกฤษภาษาจีนมีความสำคัญในภูมิภาคนี้
ครับ
เขาต้องเรียนรู้ภาษาจีนครับเพื่อที่จะสามารถสื่อสารค้าขายหรือทำด้านกิจกรรมต่างๆร่วมกับประเทศจีน
อืม เรียกว่า เรียกว่าเปิดช่องทางในเรื่องของการหารายได้ได้เพิ่มมากขึ้น
ได้มากขึ้นและในขณะเดียวกันเราก็ต้องเติมเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการและการ
อืม
ทำเรื่องของการบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ยังเรียนหนังสือสามารถหารายได้ตั้งแต่เรียนหนังสือได้
อืม อืมอืม
โดยการขายแพลตฟอร์มออนไลน์
โอ้นี่สำคัญนะ
AI ต่างๆเข้ามาครับ
หารายได้
ใช่ครับดังนั้นวิชาต่างๆที่สอนก็เอาพวกนี้ไปบูรณาการ
เออ ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ต้องพานักศึกษาเนี่ยออกจากห้องเรียน
ครับ
ผมไม่ให้อาจารย์เนี่ยสอนเฉพาะอยู่ในห้องเรียนครับเขาจะต้องไปออกแบบออกไปร่วมกับชุมชน
เออ ครับ
ออกไปร่วมกับถ้าเรื่องท้องถิ่นออกไปชุมชนเลย
สัมผัสหน้างานจริง
สัมผัสด้านงานเลยนะครับไปหาปัญหาไปหาแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำการกิจกรรมได้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้าเป็นด้านธุรกิจก็ไปร่วมกับองค์กรธุรกิจนะครับถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวก็โรงแรมนะครับต่างๆนานาครับ
อืมอืมอืม ครับครับ โอ้อย่างนี้ทางราชการก็ต้องหา partner ในกลุ่มหลากหลายของธุรกิจของเชียงรายจริง
ถูกต้องครับไม่ใช่เฉพาะเชียงรายเราข้ามไปถึงจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขต NEC
ๆอ๋อ
หรือไม่กระทั่งกรุงเทพล่าสุดหลักสูตรเพิ่งผ่านเมื่อวันนี้เนี่ยเรื่องหลักสูตรเขาเรียกว่าการจัดการเชิงนวัตกรรมสมัยใหม่ที่เราทำร่วมกับเครือเซ็นทรัล
อ๋อ
เครือเซ็นทรัลเนี่ยจะรับนักศึกษาของเราเนี่ยไปปีสุดท้ายคือนักศึกษาจะเรียนกับเราแค่ปี2ปีปีที่3กว่าเขาจะต้องไปอยู่ที่บริษัทเลย
คือถ้าอดีตพูดง่ายเรียน3 ปีแล้วก็ไปฝึกงานเทอมเดี๋ยวนี้เปลี่ยน
เรียนครับ
เรียน2 ปีแล้วก็ไปทำงานนั่ง
ไปเลยใช่ครับ
ได้เงินเดือนหรือเปล่าครับ
ได้เงินเดือนครับได้เงินเดือนได้ค่าที่พักค่าเดินทางครับ
โอ้อย่างนี้ ครับ โอ้ครับครับ
ครับเป็นลักษณะเหมือนสหกิจศึกษา
ครับครับ
นะครับและสิ่งที่อนาคตที่เราจะมองเนี่ยเนื่องจากอย่างเนี้ยระบบรางมันผ่านมาที่เชียงราย
โอ้เรียกว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเชียงรายเยอะเลย
ระบบโลจิสติกใช่ครับ ครับแล้วก็เขตเศรษฐกิจพิเศษดังนั้นเราต้องมองแล้วว่าระดับปริญญาตรีของเราปริญญาโทปริญญาเอก
อ่า ต้องมีเรื่องของรางแล้วเนี่ย
อะไรบ้างที่จะมารองรับตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันวิชาอื่นที่ผมกล่าวนำเรียนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์สังคมสร้างสรรค์หรือว่าสิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์ก็ต้องควบคู่มาด้วย
<laughs> ครับ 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 ครับ
เพราะว่ามันเป็นการป้องกันเพราะนักศึกษาเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้ปฏิบัติงานที่มีทักษะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีความสามารถแต่เขาต้องมีองค์ความรู้ที่สามารถที่จะไปสร้างนวัตกรรมไปคอนวินคนอื่นให้ตระหนักในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ครับ
ครับ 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 ท่านอธิการครับพอพูดเรื่องของสังคมสร้างสรรค์เนี่ยพอเรามาดูบริบทของเชียงรายเราจะเห็นว่าเชียงรายเนี่ย เรียกว่ามีชนเผ่าเพราะเป็นพื้นที่เยอะแยะเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าของราชภัฏเชียงรายเนี่ย จะสร้างสังคมชนเผ่าต่างๆเนี่ยให้มามีส่วนร่วมเป็น สังคมสร้างสรรค์ในเรื่องกับบริบทของเชียงรายมันมีแนวทางพวกนี้บ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นสถาบันที่มีนักศึกษาชนเผ่ามากที่สุด
อ๋อเหรอครับโอ
ครับ
้
มีนักศึกษาที่ไม่มีสัญชาติไทยประมาณ300กว่าคน
เขาก็มีโอกาสเรียนไหม
ส่วนใหญ่ก็เป็นชนเผ่า แล้วนักศึกษาเหล่านี้เป็นคนที่ขาดโอกาสทางสังคมเศรษฐกิจ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเปิดโอกาสให้เขาได้มามีส่วนร่วมเป็นนักศึกษาของเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันดับแรกเราดึงคนเหล่านี้เข้ามาเรียนรู้ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาลงไป
อืม ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยเรามีเครือข่ายชนเผ่าอยู่ทั่วจังหวัด
อ๋อ
ทั้งเชียงรายและพะเยามากกว่า30ชนเผ่า
โอ้เยอะนะ
ซึ่งบางคนที่เป็นหัวหน้าเผ่าเหล่านั้นคือเป็นบัณฑิตของเราที่จบการศึกษาเราไป
ครับ ครับครับ
ซึ่งไปทำงานท้องถิ่นเราเองได้ส่งครูบาอาจารย์ออกไปยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาตั้งแต่เรื่องการอ่านออกเขียนได้เพราะคนเหล่านี้อ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับเราต้องสร้างนวัตกรรมเนี่ยออกไปให้เขาได้อ่านออกเขียนได้ตามโครงการสมเด็จพระเทพ
ครับ อืมอืม ครับ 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 ครับ
ที่ท่านได้ฝากงานไว้กับเราเราก็ต้องสร้างนวัตกรรมและส่งครูบาอาจารย์นักศึกษาออกไป
อ๋อ ครับ ครับครับ
ตามโรงเรียนต่างๆนะครับและอันที่สองก็คือเราไปยกระดับเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมา
ครับ ครับครับ
เช่นเขามีดีเรื่องของลายปักผ้าเรื่องของอะไรต่างๆที่เขาทำเป็นแบบโบราณแต่ประณีตมากเราเข้าไปเอานักวิชาการเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์การตัดเย็บที่ทันสมัย
อ่า ไปเสริมเขา
ไปเสริมเข้าไปแล้วออกแบบเป็นชุด modern folk ครับเป็นแบบ
ครับครับ
folk แบบ traditional แต่มัน
ครับ ครับ
modern สามารถที่จะเข้ากับคนยุคใหม่ได้
อืม ครับครับ
ดังนั้นเสื้อผ้ามันก็จะกลายเป็นที่นิยมและที่สำคัญคือ
อืม
เพิ่มช่องทางการตลาดให้เขา
ครับครับ
นะครับสามารถที่จะขายออนไลน์เป็นตัวแทนมาขาย display ต่างๆเวลาเราจัดนิทรรศการต่างๆในมหาลัยมีการประชุมเราเชิญเครือข่ายเหล่านี้มาที่นี่มาขายผลิตภัณฑ์เลยนะครับแล้วก็ทำสัมมนาเล่าเรื่องราวของเขาต่างๆให้กับประชาชนได้รับทราบ
อืมอืม เฮ้ผมฟังแล้วมหาลัยราชภัฏนี่ต้องมี exhibition
ถูกต้องครับมี
center ของจังหวัดเชียงรายแล้วเป็นศูนย์แสดงสินค้า <laughs> ในการ
เรา temporarily ครับก็คือมีการเปิดโอกาสให้
<laughs> ครับครับ
หอการค้าเข้ามาใช้เป็นครั้งๆแต่ว่าผมเนี่ยเวลามีงานอีเวนต์สำคัญไม่ว่าจะประชุมครม.
ครับ ครับ
ที่มาที่นี่หรือประชุมอธิการบดีทั่วประเทศหรืองานนานาชาติเนี่ยเราก็จะเชิญนี่ออกมาแล้วก็ผมมีแนวทางอย่างนี้ครับ
อ่า อ่า ครับ ครับ ครับ
เรามีชมรมชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเราโดยมีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอาจารย์บางคนเป็นชนเผ่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นชนเผ่า
แต่
ครับ ประเด็นนี้ผมอยากจะถามท่านอาจารย์ในเมื่อทางมหาลัยเนี่ยให้โอกาสที่เขาดึงเข้ามาสู่ในการเรียนองค์ความรู้ต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีเงื่อนไขไหมครับว่าในเมื่อทางมหาลัยนี้ให้โอกาสเขาอย่างนี้แล้วทางมหาลัยต้องการพอเขาได้โอกาสแล้วก็เรียนจบแล้วอยากให้เขาเนี่ยกลับไปในท้องถิ่นตัวเองเป็นตัวแทนที่จะสร้างพวกนี้
อันนี้คือเป้าหมายหลักของมหาวิทยาลัยเลย
ครับครับ
เพราะว่าการที่คืนคนที่มีคุณภาพมีการศึกษากลับยังท้องถิ่นเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ
ครับ ครับ โอ้
อันนี้นะครับเราน้อมนำพรบมาตรา
ครับครับ
7 ที่ในหลวงร.9 ทรงพระราชทานให้มาเนี่ยว่าการศึกษาคือการพัฒนาความมั่นคงของประเทศ
ครับ
อันนี้คือเราน้อมนำมาเพื่อที่จะทำให้ชนเผ่าเหล่านี้นักศึกษาของเราเหล่านี้มีภูมิมีองค์ความรู้และรักประเทศไทย
อืม ครับ ครับ อืมอืม
ตอนนี้ผมยกตัวอย่างว่าเราเซ็น MOU เนี่ย
ครับ
ความร่วมมือกับอบจ.เชียงราย
ครับ
แล้วเขาส่งนักศึกษาเนี่ยให้ทุนนะครับมาเรียนด้านสาธารณสุขพยาบาลศาสตร์แพทย์แผนไทยหรือคณะครุศาสตร์ที่เป็นครู เมื่อเด็กเหล่านี้จบเนี่ยเขาจะกลับไปประจำยังส่วนราชการต่างๆของอบจ.
อ๋อ เรียกว่ากลับไปทำประโยชน์ให้กับพื้นที่ของตัวเอง
ครับ เขาจะกลายเป็น leader ผู้นำเชิงจิตวิญญาณและด้านวิชาการด้านการศึกษาและการยกระดับคุณภาพชีวิตดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราปฏิเสธไม่ได้เรื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
เราจึงโอบอุ้มดูแลนักศึกษาเหล่านี้
ครับ
และนักศึกษาเหล่านี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความเก่งครับในตัวมากครับ
ครับพอพูดถึงการคืนถิ่นแน่นอนนะครับท่านอธิการ พอถ้าเราดูบริบทของสังคมในอดีตเห็นประเทศไทยเนี่ยเริ่มจากสังคมเกษตรกรรม มีความสามารถเรื่องเกษตรกรรมพออุตสาหกรรมมีพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยคนในสังคมเกษตรต้องเดินเข้าเมืองไปสู่สังคมโรงงานต่างๆทำให้ครอบครัวใหญ่กลายเป็นครอบครัวเล็ก แต่วันนี้ จากเทคโนโลยีที่มีพัฒนาการมากขึ้นเนี่ยทำให้สังคมอุตสาหกรรมเนี่ยคนเริ่มตกงาน จะต้องกลับสู่ชนบทกลับสู่บ้านเกิดตรงนี้ทางมหาลัยมองไหมครับว่าถ้าบริบทของเทคโนโลยีผลักดันคนให้ต้องกลับคืนสู่บ้านเนี่ยจะมีอะไรเตรียมรองรับให้เขาเนี่ย
ครับ
ได้มีอาชีพอยู่ในท้องถิ่นของตัวเองไม่ต้องกลับไปสู่ในสังคมในอดีตอีกแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยรัฐบาลให้เราทำเรื่อง U2T คือ University to ตำบล
ทูตบ
<laughs> โดยใช้บัณฑิตที่จบไปแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้งานทำเนี่ยเข้ามาเป็นองคาพยพในการขับเคลื่อน
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะไปประจำยังท้องถิ่นต่างๆเราไปศึกษาบริบทของท้องถิ่นเหล่านั้นก่อนว่า
อ่า
ในเรื่องเกษตรเขาโดดเด่นเรื่องอะไรเช่นโดดเด่นเรื่องสมุนไพรใช่ไหม
อืม ครับ
สมุนไพร ผัก ชนิดหนึ่งขึ้นมา
ครับ
เราก็ไปทำการวิเคราะห์วิจัยว่ามันปลูกยังไงที่จะไม่เกิดใช้สารพิษแล้วก็สารสกัดจากของมันเนี่ยเราก็ไปใช้นวัตกรรมสกัดออกมาแล้วทำเป็นผลิตภัณฑ์
อืมอืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ
ขึ้นมายกตัวอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเลี้ยงปลาที่อำเภอพานยกตัวอย่างของจังหวัดเชียงรายเนี่ยปลานิลเนี่ยก็คือเป็นปลาที่เป็นเศรษฐกิจเป็นแหล่งเลี้ยงปลาแต่ว่าเนื่องจากว่าชาวบ้านเขาไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้
อืมอืมอืม อ๋อมีแหล่ง อืม ครับ
พอเลี้ยงปลาไปน้ำท่วมหน่อยก็ปลาก็ตายหรือเกิดการน็อกน้ำเพราะออกซิเจนไม่พอ
ครับครับ อ่า
เราก็ไปศึกษาวิจัยว่าจะต้องทำน้ำอย่างไรแล้วใช้นวัตกรรมอะไรเข้าไปช่วยใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างไรโดยใช้นักวิชาการจากคณะวิศวกรรมลงไป
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับทุกอย่างพอเราลงไปเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาได้แล้วเราก็ยังมี ทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่เรียกว่า Smart Farming ก็คือใช้เทคโนโลยีเข้าไปในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการเกษตรที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้เขาคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะออกจากโรงงานสมมติกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ทำการอาชีพของตัวเองได้อย่างมั่นคงครับ
เรียกว่ามีช่องที่จะสร้างรายได้ตัวเองไม่ต้องไปเดินทางไปที่ไหนต่อไป
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้วครับผมยกตัวอย่างว่าเมื่อเดือนก่อนประมาณ3
อืม
เดือนมีผู้ประกอบการท้องถิ่นเนี่ยเขาเข้ามาขอบคุณผมทั้งหมด
ครับ
7 คนด้วยกัน
ครับ
ผมก็ซักไซ้ไล่เรียงกับเขาว่าขอบคุณผมเรื่องอะไรเขาบอกว่าขอบคุณที่มหาลัยส่งอาจารย์นักศึกษาและผู้เชี่ยวชาญลงไปช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ของเขา
อืมอืม
แล้วเขาจากเดิมขายได้ปีละ 700,000แต่ปีต่อมาหลังจากที่เราทำแพคเกจจิ้งทำการตลาดอะไรช่วยเขาเนี่ยเขาสามารถพึ่งพิงตัวเองได้แล้วขายได้เป็น7
ครับ
ล้าน
อืม
อันนี้เขาบอกว่าราชภัฏเชียงรายอย่าทิ้งเขาเป็นอันขาดนะคะประมาณนี้ครับ
<laughs> เรียกว่า
ยกตัวอย่างนะครับ
เรียกว่าภาพบริบทของมหาลัยราชภัฏเนี่ยจากอดีตไม่เหมือนปัจจุบัน
ไม่เหมือนแล้วครับ
ปัจจุบันก็ไปสู่อนาคตต้องเปลี่ยนอีกบริบทหนึ่งตามรูปแบบของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับดังนั้นเนี่ยราชภัฏเชียงรายเนี่ยผมจึงเน้น3ประการอย่างน้อย 1เรื่องของวิชาการเราจะน้อยหน้าชาวบ้านไม่ได้
อืม ครับ อืม
เราจะต้องสอนวิชาการให้เขาเข้มข้นเพื่อมีองค์ความรู้อันที่สองนอกจากวิชาการเขาต้องมีทักษะ
ครับ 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 อืม
ต่างๆว่าทักษะอาชีพทักษะการสื่อสารทักษะการทำงานร่วมกับคนในสังคม
ครับ ครับ
เขาจะต้องเป็นคนที่มีทักษะเหล่านี้
อืม
อันที่สามก็คือเขาไปแล้วเขาสามารถประกอบอาชีพได้เพราะในระหว่างที่เรียนน่ะเราจะต้องบ่มเพาะเขา
อืม ครับ
หาทรัพยากรต่างๆมาให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็เสริมให้เขาได้ไปฝึกงานกับสถานประกอบการต่างๆเมื่อเขาจบการศึกษาเขาสามารถพึ่งพิงตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับ ครับ อืมอืม ครับ ท่านอธิการครับพอพูดถึงเรื่องของปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นแน่นอนว่าผู้สูงอายุเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยทราบว่าทางมหาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ยก็ตอนนี้จากอดีตที่ไม่เคยมีคณะพยาบาลศาสตร์ก็เริ่มมีแล้วเรียกว่าในเรื่องของการบริการดูแลด้านสุขภาพเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญจะต้องมีบุคลากรตรงนี้แล้วอนาคตเนี่ยจะก้าวไปสู่เรื่องของการที่จะมีคณะแพทยศาสตร์เพื่อมีบุคลากรมาเสริมให้ครบวงจรบ้างไหมครับ
คือจริงๆแล้วจังหวัดเชียงรายของเรามีมหาลัยแม่ฟ้าหลวงที่มีคณะแพทยศาสตร์อยู่แล้ว
อ๋อแม่ฟ้าหลวงมีคณะแพทยศาสตร์
ใช่ครับทีนี้เนี่ย ทางเรานี่ก็ทำงานที่ไม่ซ้ำซ้อน
ครับ
แต่พยาบาลของเราเนี่ยอาจจะแตกต่างจากพยาบาลของมฟลนิดนึง
เฉพาะทาง
เราเป็นเรื่องของการเน้นเรื่องพยาบาลเพื่อที่จะรับใช้ท้องถิ่น
อ๋อครับ
เพราะว่าเด็กพวกนี้นอกจากเรื่องของความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพพยาบาลแล้วเนี่ยเขาต้องได้ท้องถิ่นด้วย
อืม ครับ
เพราะเขาต้องกลับไปอยู่ชุมชนอย่างที่ผมว่า
ครับ
อบจ.ส่งมาเรียนอะไรต่อมีอะไรต้องกลับไปรับราชการที่นั่น
ครับ อืม
และอันที่3ที่เราเสริมเข้าไปคือเรื่องของภาษาต่างประเทศที่เขาสามารถที่จะไปทำงานต่างประเทศได้
อืม
อันนี้ก็คือเราก็ทำงานร่วมมือกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลในเขตเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่าน
ครับครับ ครับครับ
นะครับรวมไปถึงสสจ.ซึ่งให้ความอนุเคราะห์เราเป็นอย่างดีในการที่จะรองรับนักศึกษาของเราตรงนี้
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างพยาบาลแพทย์แผนไทยเช่นเดียวกัน
ครับ
แพทย์แผนไทยเนี่ยเราไม่ได้อยู่หยุดกับที่เฉพาะเรื่องของการดูแลผู้สูงวัยในเรื่องของแพทย์แผนไทยเท่านั้น
อ่า
เรายังไปเชื่อมโยงกับ โรงพยาบาลที่จีนทาง12ปันนา
อืมอืม
มหาวิทยาลัยที่จีนเกี่ยวกับการแพทย์เพื่อที่จะเอาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเอาศาสตร์ของการแพทย์แผนจีนมาผสมกับศาสตร์แผนไทย
อืมอืม การแพทย์ อืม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  อืม อืมอืม
สมุนไพรจีนสมุนไพรไทยที่จะสามารถสร้างเป็นยารักษาโรคและก็สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนได้อีกครับ
ครับ ครับ คือสำคัญเนี่ยองค์ความรู้ต้องแปลงมาเป็นเรื่องของรายได้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้แหละฮะที่เรานึกถึงตลอดเวลาครับ
ครับ เออเออครับเรียกว่าโหอนาคตเนี่ยมันมีความท้าทายที่ต้อง
ครับ
ผลักดันไปอีกเยอะนะครับ
ครับผมและที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเรากำลังสร้างขึ้นมาอย่างเติบโตก็คือเรามีโรงเรียนสาธิต Demonstration School เพื่อเป็น
<laughs> อ๋อ
lab เป็นห้องทดลองทางครุศาสตร์หรือคณะอื่นๆ
ครับ
คณะอื่นเนี่ยสามารถที่จะส่งนักศึกษาคณาจารย์มาลงพื้นที่ที่นี่
ครับ
เด็กสาธิตที่นี่ได้เปรียบเพราะว่าหนึ่งเรามี lab ทางวิทยาศาสตร์ที่ครบครันทางภาษาทางคอมพิวเตอร์
อืมอืม ครับ
มีสนามกีฬามี fitness center มีสระว่ายน้ำให้ออกกำลังกาย
ครับ ครับ
มีดนตรีมีทุกอย่างครบเขาจะได้เปรียบคนอื่นแล้วเราก็เน้นในเรื่องของหลักสูตรที่เป็นหลักสูตร LSM ก็คือ Language Science and Mathematics นะ
อืมอืม
ภาษาวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับและในอนาคตเนี่ยเราจะเปิดเป็นโปรแกรมภาคภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนต่างชาติจากจีนจากพม่าที่มีศักยภาพจากลาวเนี่ยมาเรียนที่เราได้ครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมอืม
นักเรียนจากสาธิตเนี่ยนอกจากจะดูแลจากพ่อแม่ที่มาทำงานที่นี่แล้วเนี่ยได้รับความนิยมจากคนรอบๆในสังคมนี้ด้วยเขาบอกว่านี่คือสาธิตจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับครับเรียกว่าสร้างนิสัยให้เขาเป็นผู้ประกอบการด้วยไหม
ใช่ครับอยู่ในนั้นเด็กก็จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางความรื่นรมย์เช่นดนตรี
<laughs> อ่าครับ
กีฬา
ครับ
เรามีกีฬาร่วมมือกับทวี SC นะครับที่เอานักกีฬาที่เขาปั้นนักกีฬาไว้เนี่ย
ครับ ครับครับ
มาเรียนที่เราทั้งหมดนักฟุตบอล
ครับ
ที่เป็นมืออาชีพหลังจากจบที่เราแล้วเนี่ยเขาจะไปเข้าสู่ลีกอาชีพของเขา
ครับ ครับ
เรามีเสริมเรื่องของอาชีพตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืมอืม
เรามีคหกรรมเนี่ยที่อยู่ข้างโรงเรียนสาธิตเนี่ย
อ่า ครับ
มีแลบคหกรรมอย่างดีทั้งแลบอาหารไทยอาหารต่างชาติ
ครับ ครับ
นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนเขาอยากเรียนเป็นดีไซเนอร์เขาก็ไปเรียนกับการนวัตกรรมการออกแบบเขาอยากรู้เรื่อง
ครับ
AI ก็ไปที่คอมพิวเตอร์เลือกตามความถนัดของตัวเองครับตั้งแต่เด็กครับ
ครับ ครับครับครับ ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่า ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นภาพจริงก็ต้องมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
ครับ
เพราะวันนี้บริบทเปลี่ยนแปลงเสียดายกำลังคุยสนุกอยากจะให้ท่านอธิการฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านสัก1 นาทีครับเชิญเลยครับ
ครับก็ในอนาคตเนี่ยนะครับราชภัฏเชียงรายเองเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นวิทยาลัยครูเหมือนที่คนเข้าใจครูก็ยังคงเป็นรากเหง้าแต่ครูต้องเป็นครูที่เก่งครูดีเพราะว่าถ้าครูเก่งก็เด็กนักเรียนก็จะเก่งตามครูดีเด็กก็จะดีตามและที่สำคัญครูต้องไปตอบโจทย์การพัฒนาประเทศและสังคมท้องถิ่นให้ได้นอกนั้นก็สาขาอื่นๆที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเราต้องการที่จะให้สังคมได้ใช้บัณฑิตของเราได้อย่างเต็มศักยภาพไม่ใช่ว่าเด็กจบไปแล้วทำงานไม่เป็นแต่ผมรับประกันว่าราชภัฏเชียงรายเราสามารถตอบโจทย์สังคมทุกวิถีทางและทุกระดับได้ทั้งหมดครับก็เชิญชวนมาเที่ยวนะครับที่เชียงรายของเราบรรยากาศดีมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่า เป็นภาพสาระดีๆในเรื่องของสถาบันการศึกษาที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมที่มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิการเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 Facebook Instagram YouTube วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ Crossroads Maldives ที่ที่ความหลากหลายมาพบกันอย่างสมดุล ที่ที่เจ้าบ้านและผู้มาเยือนได้พบกันอย่างเป็นมิตร ที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เมื่อเราเคารพธรรมชาติ ธรรมชาติจะยอมรับเรา Crossroads Maldives Perfect Balance ความสมบูรณ์ที่สมดุล